ลวกผักกะเดา ของฝากจากอีสาน
ลวก
ลวกผักกะเดาฝากลูก ขมแต่แซ่บ ของฝาก
ของฝาก
จากอีสาน ปลากบ แช่แข็งไว้นานแล้ว
มีเห็ด มีกบ
เห็ด กบหลายตัว
อันนี้เอาไปบ่น้ำ
ไป
คือทอดไปมื้อนั้น
เอาไปโลด
หมดละไป เหลือส่ำนี้บ่
หมดแล้ว
แล้วเอาน้ำแข็งโปะหน้าโปะเทิง
อันนี้อิหยังวะ เห็ดบ่ อ่ะ ใส่ไป
แล้วก็
อ่ะ แจกพี่น้องกินเด้อ